คุณนะ
เพิ่งเคยยิงล้มนี่แหละชีวิตเนี่ย
ปิดไมค์หน่อยค่ะ
มีเสียงครับพี่ มันแบบถ้าเปิด
ไม่สะดวกก็ได้ เอาซะหูพังเลย โอ้โห ออกมาแล้ว
First blood.
เออ บ้า
Double kill.
ก็มันมีที่เนี่ย มีแอร์บอลไว้ซะเปล่าเลย โอเค สองคนละ น่าจะครบตีพอดีอะ มันมีแต่ปืนลูกซองอ่ะ เล่นสี่สี่ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
เอาเอาค่ะ
First blood.
อ้า เดี๋ยวสิ เอ้าทำไมไม่แตกอ่ะ มันต้องยิงหัวเหรอ ไม่ได้เล่นไฮไลท์นี่
ขอบคุณนะ
รุนแรงแค่
Double kill.
พี่ก็อย่ารุนแรงสิ แค่หยอกเล่นเฉยๆเพิ่งเคย
Ace!
อย่าให้เห็นทางโนนสังนะ
ชนะนี่แหละ อย่าให้เห็นทาง
ขอบคุณนะ
นนสังตรงไหนคะ
โอ้ย
เอ้า <laughs> ไม่รู้ ก็ไม่รู้ คนมันไม่รู้
เล่นด้วยได้ไหม
เล่นได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ ต้องรอเกมนี้จบครับ
พบศัตรูแล้ว
จังหวัดมีจากอำเภอ
เออ จังหวัดมี
เคพี่สาวคนสวย
เดี๋ยวสิ ทางนี้ก็มี มาช่วยทางนี้หน่อย
ขอบคุณนะ
เพิ่งเคยยิงล้มนี่แหละ ชีวิตเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
น้องได้อยู่หนองบัวลำพูไหม
โอ้ย ไม่ ไม่ได้อยู่หนองบัวลำพูค่ะ
First blood.
แค่ แค่อยู่ใกล้ๆ แต่ไม่ได้อยู่
Double kill.
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ อยู่ขอนแก่นค่ะ ระวังนะคะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ยังไงถึงจะตุยวะ เอา เอาดิ เออเออ
ไปเล่นหรอ
เออ
ไปเรียนหรอ
เอาสิ
First blood.
มันลมปุ่มปุ๋ยเหรอไปเรียนเหรอ
ขอบคุณนะ
Double kill.
ไม่ ก็มาอยู่เฉยๆ ย้ายที่อยู่เฉยๆ เบื่อ เบื่อ เบื่ออุดรก็ไปหนองบัว เบื่อหนองบัวก็ไปที่อื่น <laughs> อยู่คนเดียว ได้ไหม
Double kill.
ปิดไมค์หน่อยค่ะ
มีเสียงครับพี่ มันแบบถ้าเปิด
ไม่สะดวกก็ได้ เอาซะหูพังเลย หืม ถ้ารู้อย่างนี้ไม่เล่นกับคนอื่นแล้ว ไม่สุ่มดีกว่า
ดีครับครับ
เล่นแมปใหญ่คนเดียวไปเลย ฮะ ดีครับ ดีครับ เฮ้อ เดี๋ยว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 นะ อืม
First blood.
จ้าเอ๋ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ
ขอบคุณนะ
<laughs>
Double kill.
มาแล้ว
ไม่เอาไม่ร้องนะ
โดน โดนดุ
นานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้เล่นกับพี่
นาน นานและที่ไม่ได้เจอ นานแล้ว นานแล้ว แต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหน
เล่นด้วยครับ
เออ เออใช่ คนนี้ พี่คนนี้ ไม่ได้ ไม่เคยได้เล่นด้วยเลย พี่ พี่ พี่เดืออะไรอะ พี่ชื่ออะไร แต่ไม่เคยเล่นกับพี่เลย พี่เข้า เข้ามาขอเล่นด้วยตั้งหลายรอบใช่ไหม ชอบมีวงอะ มาดิ เออ เออ เออ
First blood.
ไม่ทันเหรอ คิดว่าไม่ทันแล้วไง เออ ใจเย็น
แล้วอ้ายจะได้เล่นนำบอกขอไปแล้ว
อ้อ
ขอบคุณนะ
ได้เล่น ก็นี่ไงก็ ก็พี่นี่ไง แล้วก็
Double kill.
จะมีอีกคนนึงแต่เขาไม่อยู่ในไลฟ์หนูไง ถ้าเปิดห้องมาก็เข้าสิ ถ้าอยากเล่นก็เข้า
วู โอเค บอกเลขนำเด้ออ
โอเค รอเด้อ รออยู่นี่แหละ